ครับก็จะมี
ท่านใดที่จะ ร่วมบุญอธิษฐานจิต
มหรสพ ให้ชมนะครับ
อธิษฐานใจในการผูกผ้าแพรสามสีช่อฟ้า
แต่เกิดมา ช่วงกลางวันช่วงบ่ายๆเนี่ยจะ
เพื่อเป็นสิริมงคล
มหรสพยังไม่มีให้เล่นเพราะฉะนั้น
ก็ขอเรียนเชิญท่านสาธุชนทั้งหลาย
สามารถใครจะมาช่วงบ่ายๆเนี่ยก็สามารถ
นอกจากนี้ท่านใดจะร่วมบุญ
ชม เลือกซื้อสิ่งของอะไรต่างๆตามร้านค้ามีเยอะมากครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู
เกี่ยวกับการปิดทองลูก ประสาท นาโมภาสบ้านเฉลิมเติมสังขาร
เดี๋ยวให้ ชมบรรยากาศความสวยงามของ
เป็นนิมิตเดินตาม
หน้าวัดโกกรากนะครับอันนี้ริมแม่น้ำท่าจีนนะครับ
การ ท่านกำนันคุณวิธีปลูกัมาแล้วก็
อ นนี้ก็จะเห็น มีเรือข้ามฟากครับจาก
นะอย่าลืมนะแม่เนาะ
ฝั่ง
พี่ชายคุณพี่สาว
ท่าฉลอมมา
ไหนๆเราก็มาแล้วจะมาปิดทองลูกนิมิตทั้ง 9 ลูก
ข้ามมาที่ วัดโกกรากโดยตรงเลยครับ
นะครับเปรียบเหมือน ประธานลูกนิมิตลูกแรกเหมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในกลางใจโบสถ์
ฝั่ง นู้น
รอบๆอุโบสถตั้งแต่อัญญาโกณฑัญญะ
ที่เราเห็นก็จะเป็น วัดอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้
ตั้งแต่มหากัสสปะสารีบุตรี
<laughs> ลืม วัดที่โบสถ์ม
อุปาลีพระอานนท์
นกนางแอ่นมาทำรังเยอะๆครับวัดอะไรนะวัดช่องลม
ภวังปติ
ฝั่งนู้นเราจะเห็นเป็นวัดช่องลม
มุขลานะพระราหุลนี่ก็เรียกอรหันต์8ทิศไหนๆเราก็มาแล้วเราก็มาปิดทองลูกนิมิต
ไม่รู้ว่า ในไลฟ์สดนี้จะเห็นไหมครับ
เพื่อเป็นนิมิตเครื่องหมายในการประกอบสัมมาอาชีพ
อันนั้นฝั่งตรงข้ามนั้นจะเป็น วัด ช่องลม นะครับ
ให้มีความเจริญรุ่งเรืองให้มีความเจริญก้าวหน้า
ซึ่ง วัดโกกากกับวัดช่องลมเนี่ยจะอยู่กันเยื้องๆกันอยู่คนละฝั่งแม่น้ำ
ยิ่งยิ่งขึ้นไป หรือกองบุญไหนที่ท่านมองเห็น
ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งท่าฉลอมนะครับ
แผนกสังฆทาน
ฝั่งท่าฉลอม
แผนกศพหรือว่าโลงศพแก่ผู้ยากไร้
อาจจะมี เรือประมง
เราเชื่อคติโบราณก็บอกว่าการที่เราจะต่ออายุต่อดวงชะตา
ครับ อันนี้จะเป็นโบสถ์
เสริมบารมีบอกว่าให้ซื้อโลงศพ
จุดประทัดด้วย
ให้แก่ผู้ยากไร้ เป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาสัพพทุกข์สัพพโศก
อันนี้จะเป็นโบสถ์ใหม่ของ
สัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชเย
วัดโกกรากนะครับยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ยังสร้างไม่เสร็จ
หายทุกข์หายโศกหายโรคหายไปก็อย่าลืมนะ
ยั งอยู่ใน ระยะเวลาของการก่อสร้างอยู่อันนี้ตอนนี้เราอยู่กันที่
ทำบุญลงศพแก่ผู้ยากไร้หรือท่านใด
บริเวณจุดชมวิวหน้า
จะทำบุญในด้านของการเติมน้ำมันตะเกียง
โบสถ์นะครับ
ประจำวันเกิดนะซึ่งเราก็จะมีเทวดาประจำตัวเรา
วิวสวยมาก
เราจะทำบุญเติมน้ำมันพลังงานให้กับชีวิต
อันนี้เราอยู่จุดชมวิวนะครับทางด้านหน้าโบสถ์เนี่ยจะมี
ในแต่ละช่วงเวลาของเรา
จุดชมวิวที่ยื่นออกมา
ทุกวินาทีทุกลมหายใจเข้าออกมีคุณค่า
ลงมาทาง แม่น้ำก็คือ สูงพอสมควรครับ
สำหรับชีวิตเรา
อันนี้สูงพอสมควร
ดังนั้นท่านใดจะทำบุญเติมพลังงานชีวิตเติมพลังงานน้ำมันตะเกียง
เห็นไหมครับ โอ้ ยสูงเว้ย เฮ้ยเสียว ยืน
เพราะน้ำมันตะเกียงจะนะเมื่ออยู่ใน
ข้างๆนี่เสียวมากเลย
วงตะเกียงแล้วนะครับมันประกอบด้วยไส้ตะเกียงประกอบด้วยแสงไฟประกอบด้วยน้ำมัน
เดี๋ยวพาไปชม โบสถ์ ไม้สัก ของทางวัดโกกากนะครับ
ตราบใดที่องค์ประกอบทั้งสามสิ่งนี้บริบูรณ์
ว่ามันจะสวยงามขนาดไหน
ตราบนั้นแสงสว่างก็สมบูรณ์แต่ตราบใดที่น้ำมันหมดนะแสงสว่างก็หมดไป ตราบใดที่ไส้หมดแสงสว่างก็หมดไป นะครับฉะนั้นท่านใดจะเติมต่อ
อันนี้จะเป็น โบสถ์
บารมีของเรา
ไม้สัก
ให้กุศลจิตของเราเกิดขึ้น
ซึ่ง จะอยู่